ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเป็นยังไงเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาไม่ตกลงกันเขาไม่แบ่งกันเรียบร้อยเขาก็จะไม่เข้าสภาผู้แทนราษฎรอันดับสภาล่าง ถ้าไม่ตกลงเขาไม่เข้าหรอกเขาตกลงเรียบร้อยแล้วแบ่งสถานที่ก็เรียบร้อยแล้วเขาก็เอาเข้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ Compact Entertainment ซึ่งมีกระแสข่าวลือไปทั่วโซเชียลมีเดียสื่อมวลชนต่างๆก็รายงานชัดเจนฮะบอกว่า ทักษิณนะครับ สั่งนะครับว่าถ้าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนไม่โหวต Entertainment Complex ก็จะขับออก จากพรรคร่วมรัฐบาล
พรรครัฐบาล อย่างพรรคเพื่อไทย ไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลย เพราะสิ่งที่เขาเจอนั้น คือคำว่าประชาสังคมลงทัณฑ์ องค์กรทุกศาสนา แพทย์แต่ละรุ่น อดีตวุฒิสภา อดีตสสร แต่ละสาขาอาชีพไม่ว่ารัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ออกแถลงการชนิดที่ว่า คนที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์นั้น ลงกันแทบไม่ทัน เปิดหน้าไหน ก็เจอโนคาสิโน ต้านคาสิโน ที่ผมพูดกันไว้เมื่อหลายวันก่อนนั้น ว่ามีบุคคล นอกรัฐธรรมนูญ ที่เรียกหัวหน้าพรรคการเมือง ร่วมรัฐบาลทีละคน ไม่ได้ให้เกียรติ ดูเสมือนหนึ่งว่าเขาเป็นผู้อาศัยในรัฐบาล ทั้งที่เขาก็เป็นหุ้นส่วนหนึ่ง ที่มาของรัฐบาลนี้ ที่พรรคเพื่อไทยตระบัดสัตย์ข้ามขั้วมาจับมือกับเขาเนี่ย ว่าให้เลือกเอา ว่าถ้าจะอยู่รัฐบาลต่อ ต้องผ่านเรื่องคาสิโน ถ้าไม่ผ่าน ออกไป วันนี้ก็ปรากฏว่าผ่านมาหลายวัน วันนี้กระแสสื่อสารมวลชนต่างๆ ก็ได้แหล่งข่าวไปพาดหัว ด้วยเนื้อข่าวเดียวกัน ผมได้เห็นเนี่ยนะครับ พ่อของรองประธานสภาผู้แทนราษฎร สมศักดิ์ปริศนานันทกุล ซึ่งเป็นพ่อของไอ้ภราดร ปริศนานันทกุลไอ้เจ้าแบท บอกว่าหัวหน้าพรรคร่วม ถอยออกมากันเถอะ เห็นไหม พรรคฝ่ายค้าน อย่างพลังประชารัฐก็เริ่มติดป้ายต้านบ่อนคาสิโน ในเขตเลือกตั้งของตัวเองทั้งประเทศเหมือนกันณขณะนี้พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมเชื่อว่าในวันพุธนี้ ให้พี่น้องมั่นใจในพลังของท่าน เราจงปอดใหญ่มากกว่ารัฐบาล ถ้าเราปอดใหญ่กว่าไอ้พวกนั้นปอดแหกแน่นอนพี่น้องที่เราทั้งหลาย
พี่น้องครับ การที่รัฐบาลเร่งผลักดันกฎหมายคาสิโนรอบนี้ อยากจะบอกกับพี่น้องว่าถ้ามันมีอะไรผิดพลาดไปแล้ว มันจะเป็นการผิดพลาดที่ผิดแล้วผิดเลยฮะ ไม่สามารถที่จะแก้กลับมาได้ ที่ผมต้องพูดแบบนี้เนื่องจากว่า รัฐบาลไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ไทยเราเนี่ยโดยรัฐบาลเนี่ยมีการเปิดบ่อนพนันโดยรัฐบาล2ครั้ง ครั้งแรกสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ในปี 2481 ต้องปิดในปี 2483 ครั้งที่2 สมัยนายกวงอภัยวงศ์ ในปีพ.ศ. 2490 และต้องปิดในปีพ.ศ. 2491 รัฐบาลให้เหตุผลเหมือนกันเลย เหมือนกับรัฐบาลอุ้งอิงเลยว่าต้องการได้เงินเอามากระตุ้นเศรษฐกิจ ไอ้สองครั้งนั้นน่ะมันมีปัญหาตามมาก็คือสังคมมันเสื่อมทรามแบบแย่สุดๆ คนไทยติดการพนัน สังคมแตกแยก ครอบครัวแตกแยก เป็นหนี้เป็นสิน มีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น ถึงขนาดรัฐบาลต้องปิด แต่เหตุการณ์สองครั้งนั้นมันปิดได้เพราะว่ารัฐบาลเป็นผู้ดำเนินการเอง ครั้งนี้ที่ผมจั่วหัวว่าผิดแล้วผิดเลย เพราะว่ารอบนี้ ถ้าสังคมเลวทราม ครอบครัวแตกแยก เป็นหนี้เป็นสิน มีการฟอกเงินเกิดขึ้น อาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมือง มันแก้ไม่ได้ เนื่องจากว่าครั้งนี้รัฐบาลไม่ได้เป็นผู้ทำเอง รัฐบาลจะออกใบอนุญาตให้กับเอกชนดำเนินการ เท่ากับว่าเอกชนจะดำเนินการได้ถึง 30 ปี ความเลวร้ายทางสังคมที่เกิดขึ้น เราต้องอดทนต่ออีก 30 ปีฮะ นี่คือข้อมูลที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องออกมาคัดค้านและต่อต้านคาสิโนครับ
ขอตั้งคำถาม กับพรรคร่วมรัฐบาล ผมไม่อาจตั้งคำถามกับพรรคเพื่อไทยได้ เพราะพรรคเพื่อไทย ได้แสดงธาตุแท้ ให้เห็นแล้วว่า ในหัวใจของพรรคเพื่อไทยนั้นไม่มีประชาชนอยู่เลย ในหัวใจของพรรคเพื่อไทย ในความคิดของพรรคเพื่อไทยมีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือนายใหญ่อย่างที่สองก็คือทำลายประเทศ มีอยู่แค่นี้ ดังนั้นต้องถามจิตสำนึก ผมถามจิตสำนึกของคุณพีรพันธ์ ในฐานะ หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านจะยอม ให้ประเทศนี้ พังทลาย ด้วยการยกมือลงคะแนนผ่านกฎหมายการพนัน ให้คาสิโนถูกต้องตามกฎหมายที่ท่านกำลังพิจารณาในวันที่ 9 เมษายนท่านจะยอมร่วมมือทำลายประเทศกับเขาเหรอ ถามพรรครวมไทยสร้างชาติ ถามพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งพรรคมา ตั้งแต่ปี 2489 ปีนี้พี่น้องครับ 79 ปี 80 ปีแล้ว คำถามต่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านจะยอมร่วมมือ กับพรรคเพื่อไทย ในการทำให้เกิดคาสิโนถูกต้องตามกฎหมายเพื่อทำลายคนในแผ่นดินนี้เพื่อทำลายแผ่นดินนี้ท่านจะร่วมมือกับเขาหรือพรรคประชาธิปัตย์ ถามพรรค ภูมิใจไทย ถามนายอนุทิน ในฐานะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ท่านเห็นเพศภัย ที่เกิดจากการพนันอยู่แล้ว ท่านคุม กรมการปกครอง ท่านรู้ ว่ากรมการปกครองอส.ฝ่ายปกครองไปจับการพนันแล้วเป็นยังไง ไปจับพวกติดยาเสพติดแล้วเป็นยังไงทุก ผู้ที่เล่นการพนันก็จะก้าวเข้าไปสู่การเป็น ผู้ติดยาเสพติดเป็นหนทางนี้ทั้งนั้น คำถามก็คือว่า นายอนุทิน จะร่วมมือ ในการทำลายประเทศไทย ในการอนุญาต ให้มีการตั้งบ่อนการพนันถูกต้องตามกฎหมาย จงใจจะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในการอนุมัติเรื่องนี้ใช่หรือไม่ท่านยอมร่วมมือในการทำลายประเทศใช่หรือไม่
ถ้าคิดไม่ออกนะฮะ
พร้อมที่จะแนะนำไม่ใช่ค้านอย่างเดียว
ไม่มีการค้านยินดีแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้ค้านนะผมค้านคาสิโนอย่างเดียว Entertainment ครบวงจรเอาเลยครับ
ศูนย์ประชุมฮอลล์คอนเสิร์ตสวนน้ำสวนสนุก
ทำได้หมดเลยครับ ยินดีครับ
มันจะมีคนมาลงทุนเหรอครับถ้าไม่มีไอ้
มีครับ
10% มาเป็นตัวดึงดูด
ไม่จำเป็นเลยครับ
สร้างคาสิโน
มันเป็นนักลงทุนอีกประเภทหนึ่งครับคุณวราวิทย์ครับ
อ๋อมันคนละกลุ่ม
คนที่เป็น investor ที่ลงทุนคาสิโนเนี่ยมีไม่ถึง 6-7 บริษัทในโลกนี้
มาเก๊าลาสเวกัส
ไม่ใช่มาเก๊ามาเก๊าเป็นที่ที่เขาไปลงทุน แต่มันมีชื่อกลุ่มทุนเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกครับ
แต่กลุ่มทุนน่ะ
แล้ว ที่ผมได้ยินมาก็คือไปสรุปกันหมดแล้วว่าใครจะมาลงที่เมืองไทยบ้างอะ
สทรจะไม่ทน สทรจะไม่ทนอีกต่อไป นะ ต้องออกมาเร่งดิวกันหน่อย อิสรภาพตัวเองที่ได้อยู่ทุกวันนี้ มันมีดีลอะไรบ้าง แล้วก็ไม่น่าจะเดายากว่าไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ย Entertainment Complex เหรอ พ่วงด้วย พนันออนไลน์เนี่ยรับหมดนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะอยู่ในดีลแพ็กเกจดีลของสทรเขาด้วยนะครับ ดีลแรกอะไร ดีลแรกกับ นิรโทษกรรมนะครับไม่แน่ใจว่าดีลแรกกับ อาปูกลับบ้านด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ย มาแต่คงอยู่ในดีลแหละต้องเดาว่าอยู่แล้วกันนะครับเดาว่าดีลน้องสาวก็อยู่ในดีลด้วยนะครับถึงต้องเร่งกันขนาดนี้ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย แม้กระทั่งแผ่นดินไหวเนี่ยก็ยังต้องขอแทรกยตินี้เข้าไป <laughs> แล้วตอนนี้ยังไงออกมาขู่แล้วพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลใครโหวตคว่ำคาสิโนนะครับ เป็นเรื่องนะครับหลุดแน่นอน <laughs> วันนอยังไงวันนอจะยังไงกับเรื่องนี้ตอนสมรสเท่าเทียมเนี่ยอ้างหลักศาสนาว่า ไม่สามารถโหวตให้ได้เนื่องจากผิดหลักศาสนา มาดูหนนี้กันวัดใจวันนอเหมือนกันว่าจะโหวตยังไง พรรคของวันนอเนี่ยเป็นอิสลามนะครับ ดู
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยข้าวของแพงพลังงานแพงทุกอย่างเนี่ยต้นตอมันมาจากไหน มาจากการตัดสินใจของคนไทยส่วนมากจำนวนมากที่เขาเรียกตัวเองว่าชนกลุ่มมากเรียกตัวเองว่าผู้ชนะ คุณรู้ไหมคุณชนะขาดเลยคุณทำร้ายตัวเองด้วยการเลือกผู้นำที่เขามาแปรสภาพพลังงาน ในอดีตตั้งแต่ เกือบ20 ปีมาแล้วเนี่ยแล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะแล้วเขาก็มาบอกว่า ประเทศไทยไม่ควรจะเป็นของคนกลุ่มนายทุนกลุ่มใหญ่แล้วคุณรู้ไหมว่ากลุ่มนายทุนกลุ่มใหญ่ที่ว่านี่มันคือกลุ่มไหนก็มีกลุ่มชินวัตรกับกลุ่มจุงรุ่งเรืองกิจใช่ไหม เพราะนั้น เราก็รู้กันอยู่ นะว่าจะมาจากกลุ่มไหนเพราะฉะนั้นการที่จะมากระตุ้นเด็กรุ่นใหม่ให้แบบมีความเชื่อว่าจะต้องเอามาเท่าเทียมจริงๆแล้วคุณรู้ไหม มันถูกแปลสภาพไปเป็นของทุนกลุ่มใหญ่ที่ว่านี่มาตั้งนานแล้วแม้กระทั่งการบินไทยตอนนั้นเขาจะปล่อยให้มันเจ๊งดิฉันก็เชื่อว่าถ้าเจ๊งปุ๊บเขาจะไปเทคโอเวอร์เลย เนี่ยแหละเหมือนพลังงานนี่เลยเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันคือผลลัพธ์ในอดีตที่ท่านตัดสินใจกันเกือบครึ่งค่อนประเทศเลย ที่เลือกพวกเขามาเพราะนั้นนี่คือผลลัพธ์ที่ท่านเลือกค่ะไม่ว่าท่านจะพยายามคิดว่าความเกลียดชังที่ท่านมีแต่คุณจะต้องทุกท่านจะต้องมองถึงความเป็นจริง ว่า อะไรคือจริง นะคะไม่ใช่พูดเพราะว่าเขาพาพูดเช่นเรือดำน้ำไม่มีเครื่องเขาพูดก็พูดตามเขามันปฏิวัติมันยึดอำนาจประชาชนพูดตามเขาเขาให้อำนาจประชาชนกี่ครั้งแล้วคะ เขายึดอำนาจนักการเมืองมาให้ประชาชนกี่ครั้งแล้วไอ้ประชาชนนี่แหละ คุณปาดคอตัวเองคุณยิงตัวตายล้วนๆเลยเพราะอะไรคุณก็ไปเลือกพวกเขามาอีกไงนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในวันนี้มันเป็นเพราะการตัดสินใจเลือกของท่าน ที่ท่านเรียกว่าประชาธิปไตยเพราะนั้นการมีประชาธิปไตยแล้วมาให้เด็กอายุ18เลือกดิฉันบอกเลยประเทศพัง ขนาดที่ผ่านมาผู้ใหญ่เลือกยังไม่รู้ว่าเจตนา ที่อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตในโครงสร้างแต่ละอย่างที่เขาจะทำเดี๋ยวก็มาเป็นผลลัพธ์ที่ตัวเองรับกรรมอยู่ในทุกวันเนี่ย รวมทั้งคนไม่ได้เลือกด้วยแล้วก็แห่แหนแต่นแต่ว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ และพวกขี้แพ้ที่จะทำประโยชน์ต่อประเทศชาติคุณเรียกว่าพวกขี้แพ้แล้วคุณชนะตรงไหนเพราะคุณออกไปคุณก็เติมน้ำมันราคาเดียวกับเราแล้วใครได้ตังค์ ก็ทำไมตู่ไม่แก้ทำไมพีรพันธ์ไม่แก้คุณรู้ไหมว่าคุณสร้างกันมาแล้วคุณมาโทษคนที่กำลังจะแก้วันนี้ดิฉันอยากจะเชิญชวนให้พวกคุณมาสนับสนุนคนที่จะแก้ เพราะอะไรเนาะเพราะมันจะเป็นผลลัพธ์ในอนาคตที่พวกคุณจะได้ประโยชน์ คุณต้องมองผู้นำประเทศที่เขาเห็นประโยชน์ของคนในชาติไม่ใช่ประโยชน์ของเขาเองเหมือนที่ผ่านมาท่านใดยังไม่เห็นช่วยเปิดใจมองหน่อยนะคะ เพราะนี่คือผลลัพธ์ที่ท่านเลือกมาในการที่เราได้ใช้ของแพงในทุกวันนี้เพราะนั้นวันนี้ คุณต้องมองใหม่ด้วยใจ ที่เห็นความเป็นจริง แล้วคุณจะรู้ว่าอนาคตคุณจะสดใส ประเทศไทยจะศรีวิไลได้จริง ถ้าเราใช้สติมองเจตนานักการเมืองออกว่าเขากำลังจะทำอะไร
จากกระแสข่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้น ก็ ปรากฏว่า ลูกป๋าเหนาะสรวงศ์ เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นะครับแล้วก็เป็นเลขาธิการของพรรคเพื่อไทย ก็ออกมาปฏิเสธนะครับบอกว่าไหนขอดูหลักฐานนะใครโพสต์มั่วเนี่ยนะหรือแชร์ข่าวมั่วเนี่ยก็จะโดน เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ นะครับซึ่งเรื่องนี้เขาก็บอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขาคุยกันเรียบร้อยแล้วเรื่องของ Entertainment Complex นะครับ ซึ่งลูกป๋าเหนาะคือสรวงศ์เนี่ยเขาโพสต์บอกว่า เอาตามที่สบายใจ เพราะผมทำอะไรไม่ได้หลังจากที่มีข่าวออกมาพวกเราก็ต้องมานั่งแก้ข่าวว่าไม่ใช่เรื่องจริง นะครับส่วนคนเชื่อหรือไม่เชื่อในส่วนนี้พวกผมก็ ไปห้ามไม่ได้ ฉะนั้นเวลาที่มีการบอกว่าแหล่งข่าวรายงานว่าถามว่าแหล่งข่าวไหน แบบนี้พวกผมก็บอกว่าแหล่งข่าวรายงานว่า พวกผมคุยกับฝ่ายค้านเรียบร้อยได้แล้ว แต่ความจริง เป็นอย่างไรก็ไม่รู้ จึงบอกว่าการทำการเมืองเช่นนี้มัน ย่อยเกินไป อยู่ดีๆคิดจะพูดอะไรก็พูดได้ มันไม่ถูกสื่อต้องเข้มแข็งเป็นหลัก นะครับเพราะทุกวันนี้สื่อเป็นหลักอีกอย่างหนึ่งแต่สื่อออนไลน์ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องเข้าใจว่าสื่อทำงานเร็ว มีการแข่งขันกันสูงเมื่อเอาข่าวออกมาเช่นนี้ผมเสียหายแล้วใครรับผิดชอบผม แหล่งข่าว ที่ว่าหาตัวให้ผมหน่อย จะได้ออกมายืนยันเพราะมั่นใจว่าทักษิณไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่ไหนแต่เมื่อข่าวออกมาเช่นนี้คนที่เจ็บคือพวกผมลูกป๋าเหนาะซึ่งก่อนหน้านี้ นะครับ ทักษิณก็ไปอวยพรวันเกิดที่ผ่านมา เรื่องของ Entertainment Complex จะเข้าสู่สภาไหมเข้าสู่สภาแน่นอน นะฮะจะผ่านสภาล่างไหมนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสข่าว นะครับว่าพรรคของธรรมนัสนะก็มีท่าทีว่าอาจจะไม่ผ่านจะต้องดูโน่นนี่นั่นนะก็เจรจาต่อรองขอมีเอี่ยวด้วยคนนะเป็นหลักที่เราเข้าใจกัน ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเป็นยังไงเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาไม่ตกลงกันเขาไม่แบ่งกันเรียบร้อยเขาก็จะไม่เข้าสภาผู้แทนราษฎรอันดับสภาล่าง ถ้าไม่ตกลงเขาไม่เข้าหรอกเขาตกลงเรียบร้อยแล้วแบ่งสถานที่ก็เรียบร้อยแล้วเขาก็เอาเข้า นะครับส่วนสภาสูงซึ่งมีการให้สัมภาษณ์บอกว่าสวส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย ผมทราบว่าสวส่วนใหญ่เห็นด้วยและตกลงกันเรียบร้อยแล้วหลังจากอุ๊งอิ๊งเดินทางไปสนามช้างที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปเจอกับเนวินชิดชอบ ไปเจอกับอนุทินชาญวีรกูลก่อนหน้านั้นนะครับทักษิณเนวินอนุทินได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ไปแล้วทราบว่าอย่างนั้นนะแท้จริงอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ทราบว่าอย่างนั้น นะครับ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าทักษิณไปขู่พรรคร่วมถ้าไม่โหวตให้นะครับก็จะปลดพรรคร่วม ออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งผมว่ามันมีความจำเป็นเขาตกลงกันจบแล้วนะฮะเขาตกลงกันจบเรียบร้อยแล้ว นะครับยังไง Entertainment Complex ก็จะเดินไป ม็อบมีไหมมีนะครับมากขึ้นไหมมีนะครับประชาชนเคลื่อนไหวไม่พอใจใช่ไหมใช่ นะครับตอนนี้มีองค์กรต่างๆเคลื่อนไหวไม่พอใจเกือบ100องค์กรใช่ไหมในการที่จะต่อต้าน Entertainment Complex ใช่ แต่โดยส่วนใหญ่ต้องการต่อต้านทักษิณต่อต้านอุ๊งอิ๊งต่อต้านเพื่อไทย นะฮะ Entertainment Complex เป็นข้ออ้างในการมาทำการต่อต้าน แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ 99% Entertainment Complex ผ่านแน่นอนเพราะสภาล่างและสภาบนนักการเมืองเขาตกลงกันแล้วยังไงก็ผ่านจนตายมันก็ผ่านคนจะเจ็บจะตายเท่าไหร่มันก็ผ่านคอยดูนะฮะเรื่องนี้มีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป ของตัวมันเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กษัตริย์ของปวงชน พระองค์คือกษัตริย์ ขัตติยะแห่งชนชาติ ครองคู่เศวตฉัตร จรรโลงชาติทวยราชสรรเสริญ พระองค์คือปราชญ์ นำพาชาติสยามรัฐเจริญ พสกนิกรทูลเทิน เหนือศิระ มหาวชิราลงกรณ์
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตรา ปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพรนครแห่งปูชนี ช่วยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสาน คติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบาน เถลิงองค์กษัตริย์ ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายประสบทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา
เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอสู วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายประสบทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีอ กษัตรา